เราจะเอาล้ออะไหล่เก็บนะครับผมมาดูกัน ก็ ใส่ไปเลย มันจะมีเดือยตรงนี้นะ เดือยตรงนี้เราใส่รูน็อตนะ เราใส่ในรูน็อตเสร็จแล้วเราก็ดึง ดึงมาแบบนี้ก่อนให้มันตึง เห็นไหมเห็นไหม
ตัวเองไฟมันสะท้อนมาหันไปฝั่งนู้นนะ
แล้วก็แย่เข้าไป ให้เราเอาไฟฉายส่องเข้าไปข้างใน แบบนี้ เราจะได้มองเห็น เอาละ แล้วก็หมุนขึ้น อ่ะดูยางครับผมดูยาง ดูยางจะเลื่อนขึ้นไป ตรงไหม เป็นไปดีไหม
อืม
ได้คิดยัง
อย่าง ชิดละแน่นแล้วก็ชิดละ
พอแน่นแล้วก็ หมุนให้ตึงมือหน่อยครับผม แล้วก็โยกดู
ได้ใช่ไหม เราต้องโยกอีกมันก็แน่นแล้วนี่
เดี๋ยว โยกนิดนึง
มันก็โยกอย่างนี้เหรอมั้งได้ยังไง
แบบนี้แหละแน่นละ
อุ้ย
ไอตัวตัวมือเนี่ย ดู ตัวมือนี้แน่นละ ไม่งั้นเดี๋ยว จะ ดู
เดี๋ยวจะขาด เดี๋ยวมันจะหวาน
แน่นมากเลย